สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งทรงผมครับ ทรง undercut กับ two block ครับ two block เพิ่นแหล้ว ว่ามันแตกต่างกันแบบใดครับ ของสไตล์ของผมเองนะครับ ของสไตล์สร้างไส้ครับ เออแต่ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวพาเบิ่งราคาตัดผมกันครับเพราะว่ามี เพื่อนๆคนหนึ่งอยากรู้ราคาตัดผมร้านผมครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันไปเลยครับ นี่ครับราคาตัดผมร้านของผมเองครับ ราคาตามป้ายเลยครับ เนี่ยมีถ้วยรางวัลมาครับ โอ้รางวัลนี่ภาคภูมิใจครับ นี่ครับ มึงรางวัลอย่างนี้ รางวัลชมเชยการแข่งขันแกะลาย งาน World Hair Style for Thai Barber ครั้งที่หนึ่งครับ จังหวัดขอนแก่นครับ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม ครับนี่ครับ โอ้ดีใจกันนะครับ ได้รางวัลมา ไปแข่งแกะลายอยู่ขอนแก่นครับ เอาเบิ่งทรงผมกันเลยครับว่า two block กับ undercut มันแตกต่างกันแบบใดครับเอาเบิ่งทรงแรกก่อนครับทรงแรกจะเป็น undercut นะครับเด้อ สไตล์ของผมเองครับย้ำนะครับว่าเป็นสไตล์ของผมเอง นี่ครับทรง undercut ของผมครับ ต้องขอบคุณน้องทัศน์ครับมือนี้ที่เป็นหัวแบบนะครับ นี่คือสไตล์ undercut ครับของผมครับ ครับรอบๆครับ ผมจะตัดจากเบอร์หนึ่งครับไปไปหาเบอร์สามครับ เราจะปล่อยผมด้านบนลงให้เบิ่งครับที่นี่ครับ นี่ครับ ตอนปล่อยลงจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือน้องบริตัดด้านบนออกครับน้องก็สิไว้ละมัดน้ำครับได้อีกสไตล์นึงครับ นี่ครับ ที่จริงด้านหน้าเอาคือดีนิดนึงพอดีครับแต่ว่าน้องเบาขึ้นครับ นี่แหละครับความแตกต่างระหว่าง undercut กับ two block ครับ เดี๋ยวก็ถามน้องเห็นได้น้องถึงใจวะ ไหนครับ
ถูกใจนะครับ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
ลูกค้าประจำครับตัดจะปีแล้วที่นี่ละจำได้วะ
หลายปีแล้วครับ ประมาณ
จะเปิดร้านแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับตัดกันมาแต่น้องกันยังนิดหน่อยครับ ครับขอบคุณหลายๆน้องขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ครับทรงนี่ทรงสไตล์ two block ครับทรงนี้ คาตากะลอครับทรงนี้ ด้านข้างครับ ด้านข้างสิตัดแบบ undercut เลยครับ ด้านข้าง คือกันเลย แต่ว่าข้อแตกต่างระหว่าง two block กับ undercut นี่ครับ จะอยู่ด้านหลังครับ นี่ครับ two block นี่เป็นคือรองทรงนี่ครับ ด้านหลัง ตัดแบบรองทรงเลยครับ ด้านหลัง เป็นรองทรงสูงครับ แต่ยังบ่สูงครับครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ ด้านข้างก็ตัดคือกันครับ กับ undercut แบบเดียวกันเลยครับ แต่ว่า แตกต่างที่ด้านหลังครับถ้า undercut ด้านหลังที่ตัด นี่ขึ้นมาไปเลยครับ เป็นสองชั้นครับ จะเป็นสองชั้นคือด้านข้างนี่ครับหลอกมาเลยครับ ตัวนี้เป็นสไตล์ two block นะครับ คือข้อแตกต่างกันครับ นี่ยังไม่ได้เซตนะครับนี่ถ้าเซตจะรอกว่านี้อีกครับ ครับเห็นแน่นอนถึงใจวะ <laughs> ผมประมาณนี้แหละครับ ครับผมประมาณนี้แหละครับ ความแตกต่างระหว่างสองทรงของสไตล์ของผมเองนะครับ คนอื่นอาจจะตัดแบบอื่นครับ แต่ว่าสไตล์ผมตัดแบบนี้ครับ ก็ สุดท้ายก็ขอบคุณครับทุกคนครับที่ติดตาม ช่องของผมครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จด้วยครับ ในหน้าที่การงานครับ ขอให้ทุกคน ที่เป็นช่างใหม่ครับ สู้ๆครับ บ่มีหยังยากเกินความสามารถของใดครับเฮ็ดให้มันได้ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดนะครับ เด้อยาวๆไปครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เด้อ มื้อนี้บ่ได้ แนะนำการสอนครับมื้อนี้ยังบ่ได้หัวแบบครับก็เลยเอา ส่งมาเปรียบเทียบให้เบิ่งก่อนครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ